แน็ก เมย์ขอเงินหน่อยดิ จะไปซื้อรองเท้าผ้าใบใหม่อ่ะ
1,500พอไหมครับ
พอค่ะ
ใช้เป็นแต่เงินลูกชายฉันเนี่ยนะ รองเท้าก็ยังดูดีอยู่ จะต้องไปซื้อใหม่ทำไม
แม่คะ รองเท้าคู่นี้เมย์ซื้อก่อนแต่งงานแล้วนะคะ หลังแต่งงานกับแน็กอะเมย์ไม่ได้ซื้อรองเท้าใหม่เลยนะแม่
แน็กลูกชายฉันอะให้เงินเธอไว้ทั้งกินทั้งใช้ เธอเองก็ไม่ได้ทำงานหาเงินเอง ช่างใช้เงินเก่งจริงๆเลยนะของผัวเนี่ย ถ้าเธออยากได้เงินอยากมีเงินแล้วก็ หัดหาทำมาหากินเองบ้าง
แม่ครับ หยุดว่าเมยเถอะนะครับ
ทำไม แม่จะว่าเมียแกมั่งไม่ได้เลยเหรอ
โอเคค่ะ หนูจะไม่ซื้อรองเท้าใหม่แล้ว แล้วต่อไปเนี้ย หนูจะหาเงินเองค่ะ
ดี ให้มันเก่งอย่างนี้เถอะ
แม่ครับ ใจเย็นหน่อยนะครับ
ใจเย็นยังไง เมียแกใช้เงินเก่งขนาดเนี้ย แม่เองยังไม่เคยได้เงินจากแกเลย
เมย นี่คุณจะไปซักผ้าเหรอ
ค่ะ
รอแป๊บนะ ผมฝากซักด้วยดิ
ถ้าจะซักผ้าตัวนี้50 บาท อีกตัวก็50 บาท เป็น100 บาทค่ะ แต่ต้องจ่ายเงินมาก่อนนะ ไม่งั้นฉันไม่ซักให้
เดี๋ยวนะ นี่มันอะไรกันนะคุณ ซักผ้าแค่นี้นะ ตั้ง100 บาท
ถ้ามันแค่เนี้ย คุณก็ไปซักเองดิ
นะครับ
ขอบคุณค่ะ
งั้น เดี๋ยวผมฝากซักรองเท้าผ้าใบข้างนอกด้วยนะ
รองเท้าผ้าใบมันต้องใช้มือซักอ่ะ200 บาทค่ะ
เออก็ได้ครับก็ได้
ขอบคุณค่ะ
นี่ลูกมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ อะไรซักเสื้อผ้าให้ลูกแค่เนี้ยเมยถึงก็ต้องเก็บเงินเลยเหรอ
ก็ใช่แล้วดิครับ ผมว่านะ ผมต้องเสียเงินอีกเยอะแน่เลย
ฮะ เสียเงิน ค่าอะไรเนี่ย ต้มยำปลาก็น่ากิน แกงมัสมั่นก็น่ากิน
อืม
ทานข้าวกันแล้วเหรอคะ งั้นหนูขอคิดเงินเลยนะ ผัดกุ้ง150 บาทค่ะ ต้มยำปลา120มัสมั่นไก่ก็120ค่ะ ผัดผักรวม101ข้าวเปล่ามันไม่คิดนะคะ ทั้งหมด490 บาท490หาร3เท่ากับ163 บาท ของคุณจะจ่ายรวมกับแม่เลยไหม
ครับ
นี่ มันแพงกว่าไปกินที่ร้านอีกนะลูก
แพงเหรอคะ งั้นแม่ก็ไปกินที่ร้านสิคะ
นี่เธอ
อ้อแล้วถ้ากินเสร็จแล้วอะรบกวนแม่ล้างจานด้วยนะคะ ถ้าแม่ให้หนูล้างเนี่ย หนูจะคิดเงินเพิ่มค่ะ จะกินอยู่ไหมคะ
มีกงไม่กินมาแล้ว
แม่ครับ
เฮ้ย ไม่ต้องเรียกแม่หรอก
แม่ครับ
ไปแล้ว
คุณนี่มันจริงๆเลย
แม่คะกินไหมหนูลดให้ก็ได้นะ
ไม่เอาแล้วพี่เจน
ไม่ คุณได้หยิบกล่องพัสดุมาให้ผมหรือเปล่าอ่ะ
คุณจ้างฉันหรือยังล่ะ
เท่าไหร่อ่ะ
50 บาท เดี๋ยวออกไปเอาให้เลย
นี่แค่กล่องพัสดุอะเธอเอาติดไม้ติดมือมาด้วยไม่ได้เหรอ อะไรกันแค่นี้ก็ต้องคิดเงินด้วย
คุณแม่คะ ถ้านายจ้างไม่จ่ายเงินนะคุณแม่จะทำงานให้เหรอคะ
ได้ เดี๋ยวฉันไปหยิบให้ลูกฉันเอง ฉันน่ะไม่คิดเงินสักกระบาท
ดีเลยค่ะ งั้นต่อไปเนี้ยแม่ก็ดูแลลูกชายของแม่ให้เหมือนตอนเด็กเลยนะ ทำกับข้าวให้กิน ซักผ้าให้ ทำงานทุกอย่างให้แน็กเลยนะ หนูจะได้ออกไปทำงานข้างนอก ไปทำงานที่บริษัทแน็กอะค่ะ
นี่เธอ เธอเป็นลูกสะใภ้บ้านนี้นะ งานทุกอย่างในบ้านนี้เธอก็ต้องเป็นคนทำ ถ้าเธอไม่ทำแล้วใครจะทำ
หนูทำได้นะคะ แต่ก็ต้องมีค่าจ้างนะ คุณแม่เคยบอกหนูนี่ว่าให้หนูหาเงินอะ
นี่เธอ
แม่ครับ ก็แม่เป็นคนบอกเองนี่ครับ ว่าเมยเขาอ่ะใช้แต่เงินผม แต่ตอนเนี้ย เขาหาเงินเองได้แล้ว มันก็ดีไม่ใช่เหรอครับแม่
แล้วบ้านหลังนี้ ใครจะเป็นคนทำ อีแก่คนนี้เหรอที่จะต้องทำงานในบ้านน่ะ
ไม่ใช่หรอกครับ มันไม่ใช่หน้าที่แม่ที่ต้องทำหรอกครับ แม่ลองคิดดูนะครับ เมยเขาแต่งงานเข้ามาอยู่บ้านเราอ่ะก็หลายปีแล้วนะครับ เขาทำอะไรให้ครอบครัวเราตั้งเยอะแยะเลย แต่แค่เขาขอเงินไปซื้อรองเท้าไม่กี่บาทอ่ะ แม่หาว่าเขาเกินไปเหรอครับ ถ้าเกิดว่าเราจ้างแม่บ้านมาทำงานบ้านอ่ะ เดือนหนึ่ง เราต้องเสียเงินเพิ่มเป็นหมื่นเลยนะครับแม่ หลายปีที่ผ่านมา เมยเขาไม่มีวันหยุดเลยนะครับ เขาต้องทำงานบ้าน ทำกับข้าวให้เรา เดือนหนึ่งเขายังไม่ได้เงินสักบาทเลยครับแม่ แล้วแม่ก็จะมาหาว่าเขา งอมืองอเท้ารอกินจากเราอ่ะ แม่ลองมาคิดดูดีๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องให้เงินเดือนเมยอ่ะ บ้านเรามีเงินไม่พอให้เขาหรอกครับ แล้วก็อีกอย่างอ่ะ เมยเขายังคลอดหลานให้คุณแม่อีก เขาเสียสละเพื่อเรามามากแล้วนะครับ แม่ครับ เรื่องในครอบครัว เราก็ต้องช่วยกันทำนะครับ ถ้าเกิดว่าคนในครอบครัวยังไม่เข้าใจกันอ่ะ แล้วผมจะออกไปทำงานข้างนอกอย่างสบายใจได้ยังไงล่ะครับแม่
แม่ขอโทษนะลูกนะ แม่ขอโทษนะเมย แม่ไม่น่า พูดจาไม่ดีเลย ครั้งหนึ่ง แม่ก็เคยเป็นลูกสะใภ้เหมือนกัน แม่ไม่น่าทำนิสัยแย่ๆเลยนะลูกเนาะ ให้อภัยแม่นะลูกนะ เราอย่าโกรธกันเลยนะไม่เป็นไรเรารักกันเนาะ
อืม
รักลูกนะ แม่จะไม่ทำแบบนี้ให้ลูกทั้งสองคนต้องปวดหัวอีกนะ แม่จะเป็นคนแก่ที่น่ารัก